สวัสดีครับ อันนี้เป็นงานที่รอส่งนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าเราส่งจริงหรือเปล่า เครื่องนี้เป็นเครื่องลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ตอนนี้กำลังรอรถเข้ามารับของ อันนี้เป็นเครื่องรีด 12 นิ้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องชิดนะครับ เครื่องชิดเครื่องนี้ก็ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ อันนี้ซ่อมเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังรอลูกค้ามารับตัวอยู่ครับ เครื่องตัวนี้ ก็เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับ ตัวนี้ก็แพ็คเรียบร้อยนะครับ รอขนส่งเข้ามารับ ถ้าซื้อของกับเรานะครับ ไม่ต้องกลัวว่าโอนเงินมาแล้วหรือว่าเราไม่ส่งของไปครับ ส่วนใหญ่มีแต่เราส่งของไปลูกค้าไม่ค่อยจะรับของกัน เพราะว่าเก็บเงินปลายทางจะมีปัญหาบ่อยมากครับ พอตีของกลับมาแล้วบางทีเราตามของยากมาก แล้วก็เช็คเครดิตเช็คอะไรได้หมดครับ ทางพงทางเพจ ว่าเราส่งจริงแน่นอน 100% ครับ นี่ครับเครื่องเยอะแยะไปหมดครับ